ส่องกล้องตัดเหนียงจะเห็นอะไร คลิปนี้จะพาไปชมให้เห็นชัดๆกันเลยครับว่าผ่าตัดเหนียงแบบส่องกล้องเราจะเห็นอะไรข้างในเป็นยังไงไปชมกันครับ เริ่มตั้งแต่เปิดแผลกันเลยนะครับ หลังจากที่เราตัดเอาผิวหนังส่วนเกินออกไปแล้วนะครับ คนไข้ที่เคยทำหัตถการบริเวณเหนียงมาก่อน อย่างเช่นฉีด meso fat หรือร้อยไหม หรือบางท่านเคยผ่าตัดบริเวณเหนียงมาก่อนนะครับ เราก็จะเห็นพังผืดนะครับ พังผืดมีลักษณะเป็นเยื่อๆใยๆสีขาวๆติดอยู่ระหว่างผิวหนังกับกล้ามเนื้อนะครับ ซึ่งพังผืดนี้เราจำเป็นต้องเลาะออกนะครับ หากเราไม่เลาะออกเส้นเยื่อๆใยๆสีขาวนี่แหละครับ ก็จะดึงผิวหนังด้านนอกให้เป็นตะปุ่มตะป่ำทำให้ผิวไม่เรียบนะครับ หลังจากที่เราเลาะพังผืดออกไปแล้ว ก็จะเห็นเลยครับ ผิวหนังและกล้ามเนื้อฟรีออกจากกันอย่างชัดเจนทำให้ภายนอกเนี่ยผิวเรียบหลังจากผ่าตัดครับ ในจุดที่มีเส้นเลือดหรือเส้นประสาทนะครับ การผ่าตัดส่องกล้องก็จะทำให้การมองเห็นระหว่างผ่าตัดมองได้อย่างชัดเจนเมื่อเทียบกับวิธีปกติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในคนที่มีพังผืดนะครับ บางครั้งพังผืดไปรัดเอาเส้นเลือดเอาไว้นะครับทำให้การผ่าตัดปลอดภัยยิ่งขึ้น สามารถหลีกเลี่ยงอันตรายต่อเส้นเลือดนั้นได้ครับ และในจุดที่เข้าถึงยากนะครับ โดยเฉพาะบริเวณข้างคอซอกคอนะครับ การส่องกล้องผ่าตัดเป็นตัวช่วยอย่างดีเลยนะครับทำให้เราเห็นเนื้อเยื่อได้อย่างชัดเจนทำให้การผ่าตัดละเอียดและปลอดภัยมากขึ้นครับ